นี่นะจ๊ะป้ายแมคโครตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ จ้า มันก็จะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าลาวค่ะมาบ่ได้เนาะค่ะเนาะถนนจะบ่ติดจะธรรมดานี่จะถนนน้องๆกรุงเทพเลยนะคะ ตอนนี้แม่ติ๋วกลับเข้าในตัวเมืองหนองคายแล้วนะคะ ยายติ๋วก็จะเริ่มต้นให้เมืองไปยังสิล่ะค่ะขาไปขากลับนะคะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อผู้เฒ่า ออกมาเที่ยวข้างนอก <laughs> กักตัวอยู่เป็น หลายเดือนแล้วอยู่ในห้องในบ้านจ้า อยากออกมาแต่ว่าโอ้ยเห็นหยังก็อยากได้อยากได้จ้า
แม่เอากุญแจบ้านไว้ไหน
อืม อยู่ในกระเป๋าสะพายแม่
เดี๋ยวพากันลืมล่ะค่ะบ้านก็ได้
เห็นบ่คะจะพาชมจ้า จะพาชมหม่องมึง สะพานลอยตรงนี้สงสัยจะเป็น ตรงไหนเนาะค่ะเนาะยายติ๋วกับมึงเดี๋ยวเด้อสงสัยจะเป็นวัดลาดสามัคคีไหม อืม เดี๋ยวยายติ๋วก็จะให้ดูอ่า จ้า ก็อยู่ก็จะประมาณจากบ้านแมคโครไปบ้านยายติ๋วนี่ก็จะประมาณสิบนาทีเด้อค่ะเด้อ สิบนาทีสิบห้านาทีจ้ะถ้ารถติดนะคะจ้ะ อืม เพราะว่ามันก็อยู่คนละฟากเมืองเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋วอยู่มุมน้ำโขงอันนี้มุมมาทางอุดรจ้ะแมคโคร อ่าบ้านแม่ติ๋วอยู่ติดริมโขงค่ะอ่า รถก็จะพอประมาณนี้นะคะ <laughs> สะสะดวกสบายค่ะช่วงนี้ แมคโครคนก็บ่แน่นค่ะอากาศปลอดโปร่งดีค่ะ <laughs> แต่ต้องใส่แมสนะคะออกบ้านต้องใส่แมสกันค่ะ อืม เห็นไหมคะป้ายหนองคายบึงกาฬค่ะ ไปเมืองไปนำกันจ้ะ อืมแต่ผู้อยากมาเที่ยวเมืองหนองคายเมืองดู เมืองหนองคายเป็นจั่งใดจ้ะ เห็นไหมป้ายสะพานไทยลาวตลาดอินโดจีนค่ะ อืม เมืองไปนำกันเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายยายเด้อโดนๆได้ออกมาก็อยากให้พี่น้องมาเห็นเมืองหนองคายอันนี้ท่านมาจากอุดรเด้อค่ะเด้อเออจะผ่านเส้นนี้เด้อค่ะ ถนนทางไอ้ด้านหลังนี่ไปอุดรอุดรมุ่งเข้าหนองคายนะคะ จะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคายค่ะ เนี่ยรถก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> โอ้ยสบายหลายขับรถโล่ง จ้ะ ท่านช่วงถ้าบ่มีวีวับนะจากแมคโครไปบ้านยายติ๋วเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> จะติดมันจะช้าช่วงติดไฟแดงค่ะ จ้ะ นี่ก็ถึงโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารแล้วค่ะ นี่นะคะจ้า
เหงาแม่เบิ่งคนมาจอดรถที่จอดรถสำหรับฉีดวัคซีน
อ่า นี่นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ้อะไรนะแต่ก่อนเป็นอบจเข้าไปศูนย์ราชการค่ะ
อบจ
เข้าไปข้างในนะคะนู่นเห็นไหมคะ คนมาฉีดวัคซีนดูสิคะ รถจอดรถเต็มเลยอันนี้เป็นคหกรรมสิ่งทอของกลุ่มแม่บ้านนะคะ
รถจอดเต็ม
ของจังหวัดหนองคายค่ะเข้ามาชมได้นะคะมีทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะมันจะอยู่ซ้ายมือนะคะ อ่ามันจะอยู่ซ้ายมือนี่ รถมาจอดนี่รถก็จะติดไฟแดงอ่ายายติ๋วก็เดี๋ยวจะยายติ๋วจะหันให้ไปดู ไอ้ศาลากลางใหม่แล้วก็อบจแล้วก็ศาลหลักเมืองนะคะจะอยู่ซ้ายมือนะคะหันหน้ามุ่งสู่เข้าจังหวัดหนองคายนะคะ นี่ค่ะ นี่คือแยกเห็นไหมคะรถคนมาจอดฉีดวัคซีนนะคะนี่ ศูนย์ราชการจังหวัดหนองคายค่ะนี่ก็คือศาลหลักเมืองนะคะสาธุสาธุจ้า นี่ค่ะ แล้วก็เข้าไปแล้วก็จะเป็นศาลากลางใหม่ค่ะ นี่ค่ะ อ่านี่นี่นี่ศาลากลางใหม่ค่ะนี่นี่นี่ต่อมานี่เห็นไหมคะ นี่ ยายติ๋วพาเที่ยวชมเห็นไหมศูนย์ราชการจังหวัดหนองคายค่ะ จ้า นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นขนส่งค่ะ อืมมาต่อ ต่อใบขับขี่ต่ออย่างค่ะเขามุมนี้เลยค่ะซอยนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโลตัสนะคะ อ่ายายติ๋วก็จะให้ดูวิวนี่ นี่คือทางเข้าโลตัสค่ะนี่โลตัสข้างในก็จะเป็นโลตัสค่ะ นี่เห็นไหมคะจ้ะ อ่าดูเส้นทางถนนต่อไปค่ะ อืม มามานำกัน จ้ะ เห็นไหมคะ ชาวหนองคายยินดีต้อนรับจ้า
ไฟเขียวพอดี
ซ้ายมือไปเวียงจันทร์ขวามือไปโพนพิสัย เข้าไปในเมืองอยู่หนองคายซุ้มประตูนะคะชาวหนองคายยินดีต้อนรับค่ะ
เอาจอทั้งเทิงไปไว้บ้านเนาะซ้ำฝาบ้านพอดีเนาะ
จ้า เห็นไหมคะจะมีจอโทรทัศน์เบลอเบลา <laughs> เบาภาษาบ้านเฮานี่แหละเบลอเบลา จ้านี่จะมีรูปเสาพญานาคจ้า ตรงสี่แยกตรงไปเลยก็คือศาลากลางเก่านะคะ ตอนนี้ทำเป็นอะไร
อำเภอ
อำเภอจ้ะอำเภอย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะเป็นอำเภอเมืองจ้ะนี่ค่ะคลินิกหมอปิยเดชที่ยายติ๋วมาหาหมอนะคะ นี่ค่ะ
อ้าวเปิดตอนเย็นด้วยเหรอ
ป้ายสีน้ำเงินนี่ค่ะ นี่เปิดตอนยังไม่หยุดหยุดหยุดไม่จ้ะ
อ๋อเปิดเย็นด้วยเหรอ
อ๋อเปิดเย็นด้วย
แต่ก่อนนะเปิดแต่ตอนเช้า
จ้ะ นี่นะคะนี่คือที่ว่าการอำเภอใหม่ของ
อ๋อเพราะว่าแกไม่ได้เป็นไอ้นั่นแล้วไงไม่ได้ทำงานโรงพยาบาลละ
เอ่อของแม่ติ๋วนะคะนี่นี่เห็นไหมคะคือศาลาศาลากลางเก่าจ้า
ไม่ได้เข้าเวร
เอาว่าเป็นอำเภอได้จ้ะเด้อเป็นอำเภอเมืองนี่คืออำเภออำเภออำเภอเก่านะคะทำเป็นทำบัตรผ่านแดนค่ะ นี่คืออำเภอเก่าค่ะ นี่คืออำเภอเก่า ต่อมาก็จะเป็นที่กรมที่ดินจ้ะนี่ค่ะไผมีที่ดินหลายๆก็อยู่นี่ละเบิดค่ะ
กรมที่ดิน
อืมมาค่ะมามาเมืองมาชมหนองคายต่อไปก็จะไล่ตาได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> จ้าเส้นทางเก่าจ้าทางบ่มีหลายเส้นค่ะนี่คือถนนประจักษ์ค่ะ แล้วก็ตรงริมโขงนี่ก็ถนนมีชัยค่ะมีสองเส้นแค่นี้ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นถนนเส้นโพนพิสัยจ้ะ เส้นรอบเมือง
ถนนเส้นมิตรภาพ
อืม เส้นมิตรภาพเส้นรอบเมืองจ้านี่บอยายติ๋วกลับ กลับขึ้นกลับขึ้นมาเส้นเก่าจ้าก็จะผ่านหน้าเทศบาลนะคะ นี่ค่ะ อืม ยายติ๋วจะให้ดูเทศบาล นี่อีกรอบนะคะเห็นไหมคะตึกสูงๆสวยๆนะคะ
เบิ่งซองเบิ่งแหน่เพื่อ
นี่คือเทศบาล
เพื่อน้องพาวอยู่นำแม่จะได้รับ
จากหนองคายนะคะตรงเต็นท์สีชมพูกลางเสร็จแล้วก็คือมีน้องพาว
กลับ
เอ่อมาขายของค่ะ ยายติ๋วก็จะขอจบตรงร้านน้องพาวเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะที่มาชมเมืองหนองคายกับแม่ติ๋วจ้า love love ทุกคนนะคะ
ยังบ่มา